สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญหลักๆเลยนะครับเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พิเศษนะครับจะมาแนะนำมือใหม่นะครับมือใหม่ที่แบบยังไม่มีความเชื่อในเรื่องเหรียญนะครับไม่เชื่อเลยนะครับว่าเหรียญมันขายได้จริงนะครับยังคิดอยู่ยังมีความคิดอยู่ว่า ช่อง YouTube ช่องไหนๆก็เหมือนกันนะครับช่องไหนๆก็หลอกเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวลองรับชมดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองให้ข้อมูลดูนะครับเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าหลายๆท่านเชื่อนะครับแล้วก็ส่งมาขายได้จริงๆนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างเหรียญง่ายๆนะครับว่าเหรียญแค่เนี้ยมันเปลี่ยนเป็นเงินได้ยังไงนะครับเหรียญแค่ตรงเนี้ย25 บาท อันนี้คือเป็นเหรียญที่ผมมายกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพนะครับมือใหม่จะได้แบบเข้าใจนะครับ เดี๋ยวแจ้งช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อก็คือเน้นติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับมุมบนซ้ายมือนะครับ LINE แอดนะครับแอดมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว ช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมขึ้น QR code ไว้ให้นะครับก็ หลังจาก พูดเนื้อหาสาระสำคัญเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขึ้น QR code ไว้ให้เพราะว่าเดี๋ยว QR code มันจะไปบดบังรูปเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ คุ้นเคยกันนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับมือใหม่นะครับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมารับชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับเหรียญแบบนี้คุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้เราใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวันนะครับพบเจอกันได้บ่อยตั้งแต่สมัยเราเด็กๆตั้งแต่เล็กตั้งแต่ผมเล็กๆผมก็ใช้แบบนี้นะครับ เหรียญ10 บาท5 บาท1 บาท2 บาทนะครับแต่ว่าเหรียญที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันหรือว่าที่ผ่านมานะครับ นโยบายของกรมธนารักษ์หรือว่าแผนงานอ่ะ เขาจะมีการแบบผลิตเหรียญออกมา ทุกปีพศ นะครับอยู่ที่ว่าปีไหนมีแบบ โครงการที่จะผลิตเยอะก็คือจะผลิตออกมาเยอะนะครับก็มีการคำนวณมีการแบบตรวจสอบอะไรหลายอย่างนะครับว่าอ๋อปีนี้มีแผนการผลิตเหรียญ10 บาทเท่าไหร่เหรียญ5 บาทเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่ละปีพศ จำนวนการผลิตไม่เท่ากันนะครับไอ้ตรงจำนวนการผลิตที่ไม่เท่ากันนี่แหละครับทำให้ความแตกต่างความหายากของเหรียญแต่ละชนิดแต่ละประเภทแต่ละราคามันแตกต่างออกไปนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเหรียญ10 บาท ปีพศ 2533 นะครับจำนวนการผลิตแค่100เหรียญ100เหรียญนะครับโอ้โหกับจำนวนประชากรแบบ หลัก10 ล้านคนน่ะแล้วก็ เป็นอะไรที่น้อยมากนะครับ เป็นอะไรที่น้อยมาก100เหรียญนะครับทำให้เหรียญ10 ปีพศ 2533 นะครับจากงานประมูลครั้งล่าสุดนะครับสูงถึงเหรียญละ 1,150,000 บาทนะครับเนี่ยเหรียญ10 บาทเหรียญเดียวนะครับ 1,150,000 บาทนะครับแต่ก็มันมีเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงผลิตแค่100เหรียญผมก็เคยทำคลิปให้ข้อมูลมาแล้วนะครับว่าเหรียญ10 ปี 33ทำไมถึงผลิตน้อยนะครับซึ่งอันนั้นก็คือไกลห่างตัวหลอกไปนะครับปี 33 ผลิต100เหรียญห่างไกลกับชีวิตประจำวันห่างไกลกับสิ่งที่เราจะได้พบเจอกันมากนะครับเกินไปผมก็เลยขยับมานะครับเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ จะหาได้จริง นะครับพบเจอจริงผลิตมาใช้จริงนะครับแล้วก็มีคนส่งมาขายจริงแทบทั้งสิ้น นะครับ เกิน 50% นะครับที่ผมประกาศรับซื้อก็คือส่งมาขาย นะครับคือเหรียญที่ส่งมาขายผมนะครับแล้วคราวนี้มาดูนะครับ เหรียญปีอะไรบ้างที่ผมยกตัวอย่างนะครับให้มือใหม่ได้ดูนะครับ25 บาทตรงนี้นะครับ25 บาทตรงเนี้ย ขายได้ถึง 3,000 บาท นะครับขายได้ถึง 3,000 บาทจริงๆนะครับสืบเนื่องด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาก็คือเหรียญในมือผมเนี่ยเป็นเหรียญที่ผลิตน้อย ผลิตออกมาน้อยมากนะครับเดี๋ยวให้ดู2เหรียญนี้นะครับนี่ เหรียญ10 บาทหายากเป็นลำดับที่2รองจากปี 33 ก็คือปี 31 นะครับ จำนวนการผลิตน้อย นะครับเนี่ยผลิตน้อยมากนะครับแต่ก็คือยังมีพบเจออยู่2เหรียญนี้ถ้าเพื่อนๆมีปี 31 2เหรียญน่ะ สภาพแบบเนี้ยนะครับไม่ต้องสวยไม่ต้อง UNC อ่ะนะครับขายได้ถึง 2,000 บาทนะครับเฉลี่ยแล้วขายได้ถึงเหรียญละ 1,000 บาท นะครับอันนี้คือ 2,000 แล้วนะครับ อันนี้คือ 2,000 แล้วนะครับ 1,000 2,000 นะครับแล้วมาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญ5 บาท ผมหยิบเหรียญผิดนะครับนี่ต้องเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับขออภัยนะครับ เมื่อกี้ผมหยิบเหรียญสลับมานะครับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 เหรียญนี้นะครับไม่ใช่เหรียญละ400นะครับนี่นะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกหายากนะครับสูงสุด ขายได้ถึง1,000 กว่าบาทเลยนะครับเนี่ยเหรียญนี้ผมรับซื้ออยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 2,000 3,000 นะครับเหรียญนี้ก็ 3,000 เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมพูดจริงนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าซื้อถูกไปซะด้วยซ้ำ นะครับมือใหม่ผมอยากให้ลองเปิดใจนิดนึงนะครับหลายๆท่านหลายๆคอมเมนต์นะครับบอกว่าโอ้ยซื้อไม่จริงหรอก ถ้าขายได้จริงก็คือรวยกันหมดแล้วเหรียญมีเยอะแยะนะครับท่านพูดถูกนะครับว่าเหรียญมีเยอะแยะแต่ว่า ท่านมีปีพศ ที่หายากหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าทุกปีพศจะขายได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่า ราคาขึ้นอยู่กับ ความหายากนะครับทำไมถึงหายากเพราะว่ามันผลิตน้อย นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงๆเลยนะครับอันนี้คือเป็น เบสิกเบื้องต้นของยังไงอะของการรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญปีพศ แล้วก็มันมีระดับที่ยากขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็ไม่ยากมากนะครับก็คือเป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin Error Coin ก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิต นะครับ มันมีหลายแบบเหรียญอ่ะ ท่านที่มารับชมใหม่ๆ รับชมเป็นครั้งแรกนะครับ อยากให้แบบ เหมือนดูคลิปง่ายๆก่อนก็ได้นะครับ เหมือนเหรียญเหมือนคลิปเนี้ยก็ถือว่าเป็นคลิปง่ายๆนะครับ ที่ผมมาแนะนำมาทำให้มองเห็นภาพว่าทำไมเหรียญถึงมีร้านใหญ่ๆ ดังๆ ระดับประเทศเขาประกาศรับซื้อกันนะครับ เพราะว่าเหตุผลมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือเป็นเหรียญที่หายาก หายากเพราะว่าผลิตน้อยทำไมถึงผลิตน้อย เพราะว่า บางปีนะครับ กรมธนารักษ์ผลิตออกมาเยอะ แล้วก็ปีถัดไปอ๋อปีที่แล้วผลิตเยอะ ปีนี้ก็ผลิตน้อยหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ปีไหนที่ผลิตน้อย ก็จะเป็นเหรียญที่แบบหายากแล้วก็มีความต้องการนะครับ นักสะสมต้องการนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็อยากซื้อไปขาย อันนี้คือเหตุผลง่ายๆนะครับ ของดีมีน้อยทำให้มีราคาแพงนะครับทำให้มีราคาสูง เหรียญในระบบเนี่ย เหรียญที่พบเจอเหรียญที่ผลิตมาใช้นะครับ มีราคาตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักหมื่น นะครับ หลักสิบจนถึงหลักหมื่น หลักสิบก็พวกเหรียญ10 บาท ปีธรรมดา 10 บาท ปี 41 42 43 34 53 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหรียญหลักร้อยก็จะเป็นพวก5 บาทปี 46 บล็อกธรรมดา นะครับ เหรียญหลักหมื่น หลักหมื่นก็มีนะครับ หลักพันก็มี หลักพันก็เป็น 25 สตางค์ ปี 42 ปี 44 เหรียญหลักหมื่นก็จะเป็น 50 สตางค์ ปี 30 นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ คลิปนี้คือผมมาแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะ 25 บาทเนี่ย ขายได้ 3,000 จริงๆนะครับ ก็คือเหตุผลที่ผมกล่าวมานะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจบ้างนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เชื่อ แต่ท่านที่เชื่อแล้วนะครับ ก็คือผมเชื่อได้เลยว่าท่านกำลังมองหาอยู่ เหมือนผมอ่ะผมเชื่อมาหลายปีแล้วนะครับ ผมเชื่อมา 7-8 ปีแล้วเรื่องเหรียญเนี่ย ผมก็หามาตลอด แต่ว่าผมเพิ่งมาทำช่อง YouTube ประมาณได้ปีกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ มีการส่งเหรียญมาขายเรื่อยๆนะครับ มีทั้งคำติคำชม มีทั้งคนต่อว่าก็มีนะครับ <laughs> ก็ต้องทำใจนะครับ เราจะอยู่ในจุดนี้ก็คือก็ต้องทำใจอยู่แล้วนะครับ มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ มีทั้งคนที่เห็นด้วย แล้วก็คนไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่เห็นด้วยในสิ่งที่มันถูกต้อง ก็คือโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เห็นด้วยในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ เอาแต่ใจหรือว่า คิดไปเองนะครับ อันนั้นก็คือผมก็ไม่สนใจนะครับ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว ผมจะเอาเวลามาสนใจกับ คนที่อยากจะต้องการความรู้มากกว่านะครับ ผมจะสนใจตรงนั้นมากกว่า ใครคือแบบใครที่ไม่ดีที่เข้ามาคือเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันนี้ก็คือผมมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ ให้กับมือใหม่นะครับ ว่าเหรียญพวกเนี้ย มันขายได้จริง ๆนะครับ เนี่ย เหรียญละพันเหรียญละพัน สามเหรียญก็3,000แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็พอพิจารณาพอศึกษาเข้าใจรู้ว่าแบบไหนมีราคา เราก็เอาไปสังเกตจากไหนสังเกตจากเหรียญที่ผ่านมือมานะครับ ซื้อของร้านค้าเซเว่นทอนมา หรือว่า ไปแลกเหรียญในตู้หยอดเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ เหรียญพวกนี้ยังอยู่ในระบบอีกหลายปีนะครับ ยังถึงโลกเราจะแบบ เข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับ สังคมไร้เงินสดยังไงก็แล้วแต่นะครับ อาจจะลดน้อยลงแต่ก็คือเหรียญในระบบก็ยังมีอยู่ยังต้องใช้อยู่นะครับ เพราะว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่9อ่ะพระองค์ครองราชย์ยาวนานหลายสิบปีนะครับ มีเหรียญในระบบเยอะมากนะครับ เรายังมีเวลาเรา ยังมีเวลาได้สังเกตนะครับ กว่าที่เหรียญจะหมดไปจากระบบอ่ะ อีกหลายปีนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ลองสังเกตดูเผื่อว่า ก่อนที่เหรียญจะหมดไปเราจะได้เก็บเหรียญที่แบบ มีราคาแล้วก็หายากไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ 25 บาทนะครับ แลกได้ 3,000 จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้หลอกผมพูดจริงนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ